เอาล่ะครับ ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกาแฟที่ชื่อว่ากูรูคอฟฟี่ ซึ่งกูรูคอฟฟี่ของเราเนี่ยนะครับใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ทำไมต้องเลือกสายพันธุ์อาราบิก้า เพราะว่าสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะให้รสชาติของความเป็นกาแฟสด ฉะนั้นเวลาดื่มกูรูคอฟฟี่ก็จะได้รสชาติความหอมของความเป็นกาแฟสดนั่นเองนะครับซึ่งส่วนผสมในกูรูคอฟฟี่นี่ก็จะมีสารสกัดอยู่หลายอย่างนะอย่างสารอินูลินก็จะมีอยู่ในจำพวกพืชผักผลไม้สมุนไพรต่างๆนะครับซึ่งเขาจะสกัดมา สรรพคุณของสารอินูลินนี่จะช่วยปรับความสมดุลในระบบการย่อยอาหารครับช่วยทำให้เกิดความอยากความหิวลดน้อยลงฉะนั้นมันก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมอาหารรวมไปถึงผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับเหมาะเลยนะ นอกเหนือไปจากนั้นยังช่วยลดขบวนการสร้างไขมันในร่างกายด้วยนะครับช่วยยับยั้งปัญหาการเกิดโรคในระบบทางเดินอาหารช่วยเพิ่มความหนาแน่นให้กับกระดูกทำให้กระดูกของเราแข็งแรงช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนั่นคือสรรพคุณของสารอินูลินประโยชน์ของสารอินูลินที่เขาสกัดมาไว้ในกาแฟกูรูนะครับนอกเหนือไปจากนั้น ยังมีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายลดไขมันในกระแสเลือดนะครับยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากส้มแขกด้วยนะครับสารสกัดจากถั่วขาวก็มีในส่วนผสมนะของกาแฟกูรูของเรานะครับช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ซึ่งสารสกัดจากถั่วขาวนี่แหละครับที่จะช่วยการจัดการคาร์โบไฮเดรตที่มันเกินความจำเป็นต่อร่างกายของเราถ้ามันเกินความจำเป็นเลยครับก็จะสะสมเป็นไขมัน เจ้าสารสกัดจากถั่วขาวที่มีในส่วนผสมของกาแฟกูรูนี่แหละครับที่จะช่วยจัดการช่วยทำลายถูกขับออกไปฉะนั้นท่านที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายไม่ค่อยจะดีต้องการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับต้องการควบคุมอาหารต้องการเผาผลาญไขมันต้องการอยากดูแลสุขภาพนะครับให้ดูดีขึ้นขอแนะนำเลยกาแฟกูรูไม่ผิดหวังครับทั้งรสชาติด้วยทั้งราคาก็จับต้องได้สนใจทักไปสอบถามกับตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับ